ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เปิดบันทึกตำนานครับ สิบห้านาฬิกา ทางทบห้าทุกวันจันทร์ครับ ที่เราจะต้องนำเรื่องราวของพระคณาจารย์ชื่อดังมาให้ท่านรับทราบกัน วันนี้จะเป็นเรื่องราวของพระครูอาคมสิทธาภรณ์หรือที่ชาวบ้านเรียกขานท่านว่าหลวงพ่อเล้งอินทโชโต แห่งวัดประชาบำรุง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารธรรม คือสมถะรักสันโดษ ไม่ลุ่มหลงในลาภสักการะทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้ที่มีศีลจริยวัตรงดงามทีเดียว เรามาเปิดตำนานของท่านได้เลยครับ
จากความวุ่นวายทางโลกหันเข้าสู่ทางธรรมะ เส้นทางอันสงบนิ่งแต่สดใสด้วยจิตใจที่ผ่องแผ้ว สร้างสุขภาพที่ดีให้แก่กาย ทุกวันนี้มนุษย์เรามักจะมีโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อนกันมากมาย เหตุที่มาส่วนหนึ่งนั้น เกิดขึ้นจากสุขภาพจิตที่ว้าวุ่น สร้างสุขภาพกายที่ไม่แข็งแรง ดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรจะหันเหเข้าสู่วัด สร้างบุญ สร้างความสงบเป็นการพักผ่อนจิตใจให้สดใสขึ้นบ้าง และเส้นทางของการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ จะพาทุกท่านไปกราบนมัสการพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้ละเอียดอ่อนซาบซึ้งในพระธรรม พระครูอาคมสิทธาภรณ์หรือหลวงพ่อเล้ง เจ้าอาวาสวัดประชาบำรุง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดคลองชีปะขาว ตำบลบางขนาก อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อเล้งนั้นท่านเป็นพระที่มีความเรียบง่าย ดูเยือกเย็นและสงบ ชีวิตของท่านตั้งแต่เยาว์วัยนั้น ท่านอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวนี้ตลอด ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่ไหน ครอบครัวของท่านแต่เดิมนั้นก็มีอาชีพทำสวน และก็ค้าขายอยู่ในเขตบางน้ำเปรี้ยว
บิดามารดาสมัยก่อนก็ อยู่ในตำบล ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยอยู่ตำบลโยธกา อาชีพค้าขายบ้างทำสวนบ้าง ส่วนตัวอาตมาเองก็ ค้าขาย แล้วก็อายุ มาศึกษาเราเรียนที่กรุงเทพ มาตอนยังวัยอยู่ยังเยาว์ ตั้งแต่อายุแปดเก้าขวบ ศึกษาก็จบแค่ป สองที่โรงเรียนหลังวัดสุทธิ ในนามโรงเรียนรพยจนสงครามญี่ปุ่นเข้าก็ย้ายออกมาศึกษาที่ โรงเรียนวัด บางไทร บึงตะหอม
หลังจากที่ท่านมาอยู่ที่กรุงเทพและได้รับการศึกษาจากโรงเรียนซึ่งอยู่ด้านหลังวัดสุทธิวรารามแล้วท่านก็มาต่อที่วัดบางไทร เนื่องจากในตอนนั้นมีเหตุจำเป็นบิดามารดาของหลวงพ่อเล้ง ท่านก็มีความตั้งใจว่าจะให้บุตรชายของท่านได้มีการศึกษาได้เรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน เพื่อความเหมาะสมในการประกอบอาชีพค้าขายต่อไป แต่ว่าหลวงพ่อเล้งในตอนนั้นก็ไม่ชอบท่านก็เลยไปบรรพชาเป็นสามเณร หลวงพ่อเล้งท่านเล่าให้ฟังว่าตัวท่านเองนั้นมีความเชื่อถือและชื่นชอบทางด้านไสยศาสตร์ ในตอนเด็กๆไม่อยากจะเรียนอย่างอื่นท่านก็เลยมาเป็นสามเณร ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนก็รู้สึกชื่นชอบและศรัทธาเป็นอย่างมาก แต่เป็นสามเณรได้เพียงสองพรรษาโยมบิดามารดาของท่านก็ได้พาท่านลาสิกขาบทมาช่วยกันทำมาหากินตามแบบฉบับของครอบครัวในสมัยนั้น หลวงพ่อเล้งเองตอนนั้นท่านก็เป็นเด็กท่านก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ ได้แต่ทำหน้าที่ค้าขายตามแต่บิดามารดาจะให้ทำ แต่ว่าในส่วนลึกของท่านเองนั้นท่านก็อยากที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้งหนึ่งและอยากที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ให้ท่องแท้และเข้าใจ ส่วนที่ได้เรียนมาเพียงหนึ่งพรรษาในสมัยที่เป็นเณรนั้นยิ่งสร้างความตั้งมั่นที่อยากจะบวชมากขึ้น แต่เมื่อท่านอายุได้ยี่สิบปีบริบูรณ์โอกาสที่ท่านจะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัส ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์สมใจ แต่ว่าในใจของท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ในผ้าเหลืองได้นานแต่ว่าอยากจะศึกษาพระธรรมให้รู้ซึ้งเท่านั้น
มาบวชแล้วได้เปลี่ยนแปลงเป็นพิมุตติยาภรณ์ ชื่อเดิมที่เขาเรียกตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกก็เรียกภาษาเล่นๆก็เรียก เล่งเล่งก็เลยมา ตามภาษาชาวบ้านนะเรียกกันเลยติดปากก็เลยมาเนี่ย เดิมทีก็ชื่อเป็นชูศักดิ์ ชูศักดิ์ชินกีแล้วเปลี่ยนมาชูศักดิ์พิมุตติยาภรณ์ แล้วบวชมาจาก ที่วัดบางขนาก พระอุชาก็เป็น พระครู อ่าอะไรพระครูเที่ยวเนี่ยเรียกเรียกเล่นเล่นภาษาชาวบ้านเรียกพระครูลบ พระครู อะไรพระครูสารธรรมสุนทร หนึ่งสวดมนต์ทุกวันสวดพระครูสารธรรมสุนทรเจ้าวาดวัดโพเย็นเจ้าคณะอดีตเจ้าคณะอำเภอบางน้ำเปรี้ยว แล้วพระกรรมวาจาจารย์พระ ปลัดทับทิมเจ้าวาดวัดประคองมหานาค อนุสาวนาจารย์พระครูปลัดลุน วัดปากคลองบางนาคเช่นกันบวชมาก็อยู่วัดปากคลองบางนาคมายี่สิบเอ็ดพรรษา
เอาละครับเมื่อครั้งนี้หลวงพ่อเล้งหรือว่าพระครูอาคมสิทธาภรณ์แห่งวัดประชาบำรุงเจ้าคณะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านได้เล่าให้ฟังถึงเหตุที่ท่านได้บวชแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกสักครู่เราจะมาติดตามกันต่อพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง เมื่อสักครู่นี้ท่านกำลังติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อเล้งอินทโชโตหรือพระครูอาคมสิทธาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดประชาบำรุงเจ้าคณะตำบลบางน้ำเปรี้ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านได้เล่าให้ฟังเมื่อครั้งที่ท่านได้บวชเรียนเป็นพระภิกษุสงฆ์และท่านได้ย้ายมาอยู่ที่วัดประชาบำรุงหรือวัดคลองชีปะขาวแห่งนี้ แต่ว่าในสมัยนั้นยังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นวัดแต่เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ เป็นที่ปฏิบัติธรรมของภิกษุสงฆ์เท่านั้น โดยที่สมัยนั้นแห่งนี้มีลักษณะเป็นเหมือนบึงหรือว่าหนองใหญ่ๆเท่านั้น กว่าจะมีสภาพเช่นทุกวันนี้ก็ต้องทำการถมที่เสียก่อน
เดิมที่วัดนี้ก็คล้ายๆกับว่า มันเป็นที่ลุ่มมาก เหมือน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 หนึ่งว่าเป็นเป็นบึงหรือเป็นสภาพหนอง ที่ถมมาเป็นสภาพอย่างนี้ ที่โถมมาใช้ดิน ในคลองอโรขุดขออ่าร้องจากทางราชการทางเรือขุดมาขุดเอาดินมาพ่น แล้วก็ขอดินชาวบ้านบ้างซื้อบ้างเพราะว่าทุนรอน ทางวัดก็ไม่มีทุนที่สำรองและตลอดทั้งอาตมาเองก็พูดง่ายๆว่า สวดมนต์บางสกุลบ้างบางบางคุณ ผีบ้างแต่สวดมนต์เจริญพุทธมนต์บ้างเอามารวบรวมตลอดทั้งนั่งอุปชาบ้างสวดเป็นสวดสมัยก่อน รวบรวมมาสร้างวัดนี้ได้ลงทุนสายญาติโยมทั้งบ้านใกล้และบ้านไกลที่ได้มีกำลังแรงศรัทธา ตลอดหลอดไปทั่วๆทุกจังหวัด
และด้วยฐานศรัทธาจากสาธุชนทั้งหลายที่หลั่งไหลกันเข้ามาช่วยหลวงพ่อเล้ง ท่านได้พัฒนาสถานที่แห่งนี้จนกระทั่งเป็นวัดประชาบำรุง ซึ่งความหมายก็ตรงตัวอยู่แล้ว นั่นก็คือวัดที่ได้รับการทำนุบำรุงจากประชาชนนั่นเอง เมื่อหลวงพ่อเล้งท่านได้มาปกครองดูแลที่นี่ ท่านได้จัดการก่อสร้างกุฏิขึ้นสี่หลัง สร้างศาลาวิหาร ตลอดจนพระอุโบสถ และที่ท่านเน้นมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือการศึกษา หลวงพ่อเล้งท่านได้จัดสร้างอาคารโรงเรียนวัดประชาบำรุง เพื่อให้การศึกษาแก่เยาวชน ทำถนนเข้าสู่โรงเรียน ทำถนนเข้าสู่วัด สร้างอาคารสำหรับเรียนพระปริยัติธรรม พร้อมทั้งยังจัดซื้อที่ดินขยายเขตวัดให้ใหญ่ขึ้น
ในวัดนี้ก่อสร้างเรื่อยมาก่อสร้าง ครั้งแรกไม่อยู่ก่อสร้างกุฏิสี่หลัง หอสวดมนต์หนึ่งหลัง แล้วก็สร้าง พระอุโบสถสำรองเป็นในปัจจุบันนี้เป็น วิหาร และ สร้าง พระอุโบสถมาพศ สามสอง เริ่มสร้างเริ่มสร้างวางศิลาฤกษ์ วันที่เจ็ดพฤษภาสามสอง สร้างเลยมาก็ก็วันสามสองก็ยังไม่ได้สร้างเว้นไปสองปีสามสองสามสามสามสี่ตีเข็ม ตีเข็มแล้วก็เลยก่อสร้างมาเห็นปัจจุบันนี้ เวลานี้ก็เลยทำไปก็คนละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นยังขาดปัจจัยอีก ประมาณประมาณ สามล้านในปัจจุบันนี้นะฮะ ประมาณประมาณขาดอีกสามล้านเพราะว่าจะมี ประเภทที่ว่ามีซุ้มประตูมีกำแพงโบสถ์ พื้นโบสถ์รอบๆทั่วๆไปอ่ะแล้วก็ซุ้มประตูหน้าต่างก็ยังไม่เรียบร้อย ด้านในก็ยังมีการวาดภาพก็ยังไม่เรียบร้อย เราคิดแล้วก็ประมาณร่วมๆสามล้านจะเสร็จสิ้นเวลานี้ก็ไปสิบเจ็ดล้านกว่าแล้ว ที่ก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะฮะ รวมแล้ววัดนี้อาตมาได้ได้ลงทุนสร้างทั้งหมด ในจำนวนที่อยู่ยี่สิบเจ็ดปีนี่ก็ สร้างทุกปีไม่ได้เว้นเลยนะ
และมูลเหตุที่หลวงพ่อเล้งท่านได้เน้นเรื่องการศึกษาแก่เยาวชนทั้งหลายก็เพราะว่าท่านอยากจะให้การศึกษาที่ถูกต้องภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นเครื่องช่วยให้จิตใจของเยาวชนนั้นเห็นในสิ่งที่ถูกและทำในสิ่งที่ควร เพื่อลดปัญหาของสังคมและสร้างอนาคตที่ดีให้แก่ประเทศชาติ แม้ว่าตัวท่านเองจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ไม่ใช่ครูบาอาจารย์แต่ท่านก็อยากที่จะสั่งสอนในลักษณะ ธรรมะเพื่อให้เยาวชนนั้นเข้าใจในพระพุทธศาสนา ให้ความเป็นพุทธศาสนิกชนนั้นสร้างสำนึกแห่งการกระทำที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นแก่จิตใจใต้สำนึกของเยาวชนไทย การทะเลาะชกต่อยการวิวาทกันก็จะไม่เกิดขึ้นและเป็นการสร้างรากฐานที่ดีต่อไปให้แก่สังคมไทย ปัจจุบันนี้การบวชเรียนของเด็กไทยนั้นลดน้อยลงอย่างน่าเป็นห่วง และนั่นก็คือสิ่งที่หลวงพ่อเล้งท่านอยากจะให้เยาวชนไทยแม้จะไม่ได้บวชเรียนก็ขอให้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมกันบ้าง ท่านจึงได้จัดอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียนในสังกัดสปช.ที่ตั้งอยู่ในวัดประชาบำรุงขึ้นสัปดาห์ละครั้ง และจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีละประมาณหนึ่งร้อยคน ตลอดจนจัดการรักษาอุโบสถศีลสำหรับสาธุชนเป็นประจำทุกฤดูเข้าพรรษาและวันธรรมสวนะ ตามจุดประสงค์ของหลวงพ่อเล้งทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่หลวงพ่อเล้งแห่งวัดประชาบำรุงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราท่านได้จัดขึ้นและอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของท่านกันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง
ครับพ่อครับ
เรื่องราวของหลวงพ่อเล้งอินทโชโต
ตอนนี้สร้างค้างไว้ตั้งเท่าไหร่ครับเนี่ย
รวมแล้วก็สามสองสิบเอ็ดปีแล้วมั้ย
หรือพระครูอาคมสิทธาภรณ์แห่งวัดประชาบำรุงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
หลังจากที่ท่านได้เข้ามาพัฒนาสร้างวัดประชาบำรุงแล้ว
สี่สิบเอ็ด สิบปีพอดี
สิบปีนะ
ท่านยังคงศึกษาเล่าเรียนเกี่ยว
สร้างมาได้สิบปีฮะ
อ๋อแล้วมันทุกวันนี้มันขาดอะไรบ้างครับ
กับสายสรรพวิชาจากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่านด้วยกัน
ยังขาดอีกหลายอย่างนะ เรื่อง ซุ้มหน้าต่าง
ซึ่งแต่ละท่านนั้นก็มีชื่อเสียงในแต่ละด้านเช่นว่าหลวงพ่อจาด
ประตูนี่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็กำแพง และไทยกำแพงทั้งกำแพงโบสถ์นะ
หลวงพ่อโนหลวงพ่อแจ๋หลวงพ่อโด
ได้สร้างสิ้นเงินไปแล้ว
ก็มาเรียนทางไอ้ หนังสือใหญ่เขาเรียกหนังสือใหญ่แต่โบราณหนังสือขอมอ่ะชอบทางนี้ชอบคนนี้เล่นมา ก็มีหลายอาจารย์ฮะหลายอาจารย์ แต่จะเริ่มแต่หลวงพ่อจาดมาพ่อมโนพ่อ แจ๋หลวงพ่อปีหลวงพ่อโดเนี่ยอยู่ชลบุรีนะเรื่อยๆมาแหละเรื่อยๆมา <laughs> เออ
แล้วพ่อประทับใจองค์ไหนมากที่สุดครับที่ใกล้ชิดกันมาก
ก็ ทั่วๆไปนะฮะก็ศึกษาเหมือนเหมือนกันหมดนะเพราะว่า หลักวิชาการอย่างนี้ ท่านประสิทธิ์ประสาทมาก็จะคล้ายๆกัน เราก็นับถือท่าน เดิมทีก็มีเป็นเด็กครั้งแรก เราไปหาพ่อจาดก่อนแล้วก็มาพ่อโน แล้วมารุ่นหลังก็มาพ่อแจ๋ใกล้ชิดมากเพราะในปัจจุบันเป็นพระนี่ แล้วก็มาพ่อพ่อพ่อปีวัดโคกท่าเจริญชลบุรีนะ อำเภอพานทองแล้วมาหลวงพ่อ พ่อดูวัดนาประตูม
จากการศึกษาที่ท่านได้เรียนมานั้นหลวงพ่อเล้งท่านได้นำมาประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมกับการช่วยเหลือสาธุชนทั้งหลาย ที่ต่างเดินทางมาพึ่งท่านและที่สำคัญหลวงพ่อเล้งท่านได้เน้นถึงสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติเหมือนกันคือให้คิดถึงสัมมาอาชีพซึ่งหมายถึงการทำมาหากินอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าทำเขาก่อน ซึ่งเป็นธรรมะประจำใจของหลวงพ่อเล้ง ถ้าทำได้อย่างที่ท่านได้กล่าวมานี้แล้วท่านว่าชีวิตจะมีความสุขจะไม่มีทุกข์ไม่ทะเลาะกับใคร แม้ว่าหลวงพ่อเล้งท่านจะเป็นพระสายปฏิบัติที่เน้นทางด้านการพัฒนาและการศึกษา อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านห่วงมากที่สุดและคิดว่าอยากจะจัดสร้างก็คือการสร้างสถานีอนามัยให้แก่ชุมชน
แต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งอาตมารณรงค์เหลือเกินว่ายังไม่สำเร็จ เป็น ที่ขออนามัย ให้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันใกล้กันอยู่ยังขอที่เขาซื้อที่เขายังยังขัดขัดอยู่ยังยังไม่มีตั้งใจว่าท่านมีอนามัย ตามเป้าหมายของ ในกรมการศาสนา แผนก อะไรกองพุทธสถานที่เมื่อวานส่งสือมาสองเล่ม และที่วัดก็มี เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างและยังมี อุทยานการศึกษากำลังก่อสร้างที่เก็บพัสดุของเก่าๆเช่นคันไถคันคาดไว้ให้ศึกษาแก่เยาวชนรุ่นหลังสืบต่อจะรู้ว่าคันไถคันคาดเป็นอย่างไร
จากการสร้างวัดสร้างถนนสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุดสร้างศาลาชาปนสถานไปจนถึงให้ทุนการศึกษาซึ่งเป็นสิ่งที่หลวงพ่อเล้งท่านได้จัดสร้างขึ้นเพื่อสาธารณประโยชน์ทั้งสิ้น จนกระทั่งวัดประชาบำรุงได้รับเลือกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างจากกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ และหลวงพ่อเล้งเองท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นพระสังฆาธิการเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอกที่พระครูอาคมสิทธาภรณ์ และยังได้รับเลือกให้วัดประชาบำรุงเป็นวัดอุทยานการศึกษา จะเห็นได้ว่าแม้ว่าหลวงพ่อเล้ง ท่านจะเป็นพระปฏิบัติก็จริงแต่ท่านมีผลงานมากมายทุกแขนงทั้งประชาสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ไปจนถึงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงสมควรอย่างยิ่งที่ท่านจะได้รับความนิยมศรัทธาจากสาธุชนทั้งหลายที่มาสักการะท่านด้วยความนับถือ และณโอกาสนี้เองที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันรับพรอันประเสริฐ
คลันเจวะนะโรกุตระจัตโรจะมหาทีปาปัญจพุทธามหา
จากพระเกจิอาจารย์ผู้มากด้วยความงามความดี
กสะ วิสุรุราชาสพเพเทวามังปายันตุเอเตนะมังคลเตเชนะ
พระครูอาคมสิทธาภรณ์ หรือหลวงพ่อเล้งอินทโชโต
สัพพะสุทถีบุตเตสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพอันตรายาสัพเพเตสัพเพเตสุนิมิตา
แห่งวัดประชาบำรุง เจ้าคณะตำบล บางน้ำเปรี้ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกันทั่วประเทศณ
จันตุ วิเจมโนจะภูกังวุฒิเต
บัดนี้
มาก็เลยถือโอกาส ขอเจริญพร กล่าวพรให้ทั่วถึงกัน ทุกคนทุกท่านที่ อยู่ใน ประเทศไทยนี้เราก็จะมีชีวิตเริ่มต้นเป็นชีวิตใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้ ก็ขอให้ทุกคน จงเจริญด้วยสติพุทธพรชัยเช่นกันคือมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกคนทุกท่าน ขอให้สมมาตรปรารถนาสิ่งที่ยังไม่ถึงขอให้ถึงโดยเร็วพลันขอให้ถึงแล้ว ขอเจริญยิ่งไปขอให้สมมาตรปรารถนา ยังพรที่อาตมาได้กล่าวมา โดยทั่วถึงกันทุกคนและทุกท่านด้วยเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของพระครูอาคมสิทธาภรณ์หรือที่ชาวบ้านเรียกขานท่านว่าหลวงพ่อเล้งอินทโชโตแห่งวัดประชาบำรุงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เรื่องราวท่านยังมีอีกมากแต่เวลาเรามีจำกัด วันนี้เราต้องจากกันแล้วเราจะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกาทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โสรัสสะมังคลันเจวะนะโรกุตระจัตโรจะมหาทีปาปัญจพุทธามหาจุลกสะ วิสุรุราชาสพเพเทวามังปาลิยันตุเอเตนะมังคลเตเชนะ สัพพะสุทถีมุตเตสัพเพเตโลคาสัพเพเตวิอันตรายาสัพเพเตสัพเพเตสุนิมิตา วิเจวโนจะภูกังวุฒิ อะสังสุสังสุสุคาถาหลวงพ่อครับ พ่อแจ๋คาถาไม่ตายหงนะถ้าหวังนั้นนะ คาถาแคบข้าบริอะสังสุสังสุสุอะสังสุสุอะสังสุสังสุสุอะสังสุ อะสังสุโชคดีแล้วทุกกัน สมความปรารถนาดีแล้ว